ในช่วงแรกๆของการเดินทางสู่อวกาศนั้น มีการทดลองต่างๆมากมาย และเหล่าสรรพสัตว์เองก็มักจะถูกนำมาเข้ารับการทดสอบ ส่วนใหญ่แล้วสัตว์ที่นำมาทดสอบนั้นจะเป็นหนู สุนัขหรือว่าลิงทว่าฝรั่งเศสนั้นกลับเลือกแมว เพราะพวกเขามีข้อมูลจำนวนมากเกี่ยวกับแมวอยู่แล้ว นั่นจึงทำให้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม จึงเริ่มทำการทดสอบ พวกเขาได้เลือกแมวจรจัด สิบสี่ ตัวมาจากท้องถนน และทั้งหมดเป็นเพศเมีย ก่อนเข้ารับการฝึกฝนและทดสอบ แมวทั้ง สิบสี่ ตัวก็ได้รับการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆมากมาย เพื่อตรวจสอบสภาวะต่างๆของร่างกาย จากนั้นทั้งหมดจึงถูกฝึกอย่างหนัก ไม่ว่าจะเป็นการฝึกด้านปฏิกิริยาเกี่ยวกับเสียงต่างๆ ที่อาจได้ยินในระหว่างการปล่อยยาน รวมถึงการฝึกในเครื่องเหวี่ยงเพื่อวัดความทนทานต่อแรงจีอีกด้วย ในการฝึกฝนนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้เจ้าหน้าที่ผูกพันทางอารมณ์ จึงไม่มีการตั้งชื่อให้กับแมวตัวใดๆเลย แต่กลับตั้งเป็นหมายเลขประจำแมวแทน ซี สามสี่หนึ่ง มันเป็นตัวที่ผ่านการทดสอบที่ยากลำบากทั้งหมดมาได้ ต่อมา ซี สามสี่หนึ่ง จึงถูกส่งขึ้นไปอวกาศพร้อมกับจรวดเวโรนิกตลอดการบิน อุปกรณ์ที่ติดตั้งไว้ใน ซี สามสี่หนึ่ง ได้ส่งข้อมูลอันมีค่ากลับมายังโลก และอีกไม่กี่นาทีต่อมา ซี สามสี่หนึ่ง ก็ได้เดินทางกลับมายังโลกอย่างปลอดภัย หลังจากจบภารกิจเธอก็ถูกตั้งชื่อว่าเฟลิกซ์ตามตัวการ์ตูน Felix the Cat